สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ราคาทองคำกันก่อนนะคะ ราคาทองคำก็ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าเก้า นะคะ ลดลงมา หกจุดสามหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ สาเหตุที่ ราคาทองคำปรับตัวลดลงก็เนื่องจาก ราคาถูกกดดันจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ แล้วก็การที่ไซปรัสสามารถบรรลุข้อตกลงแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐจริงๆก็ออกมา mix นะคะ เพราะว่า ก็มีหลายตัวที่แย่ลงนะคะ แล้วก็ แต่บางตัวก็ดีขึ้นมามากนะคะ อย่างเช่นดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในเขต ยี่สิบ เมืองใหญ่นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีกว่าคาดมาก แต่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ปรับตัวลดลงมานะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด แต่ตลาดเนี่ย มารับข่าวดีมากกว่านะคะ ดาวโจนส์ก็พุ่งขึ้นมาแรงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำก็เลยปรับตัวลดลงมา เดี๋ยวเราดูกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำกันนะคะ ราคาก็เคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เห็นว่ามีแนวรับ แรกนะคะ บริเวณ หนึ่งห้าเก้าสาม นะคะ บริเวณนี้นะคะ หนึ่งห้าเก้าสาม แล้วก็แนวต้านบริเวณ หนึ่งหกศูนย์ห้า นะคะ เป็นแนวต้านแรก ซึ่ง ดูกรอบความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อคืนก็มีความเคลื่อนไหวที่แคบลงมานะคะ วันนี้ก็อาจจะลักษณะการเคลื่อนไหวก็อาจจะแคบๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ปริมาณความ ปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ เราก็ยังมองว่าแนวรับหลักๆนะคะ ที่เป็น โซลิดเลยก็คือตัวตรง หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะคะ ถ้าหากว่าอ่อนตัวลงมาบริเวณนี้นะคะ มีโอกาสที่จะดีดกลับได้นะคะ แล้วก็แนวต้านหลักๆก็คือที่ไฮเดิมที่ทำไว้นะคะ บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะคะ ซึ่ง เป็นไฮของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ความเคลื่อนไหวหลักๆก็น่าจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบประมาณนี้นะคะ แนวรับแรกก็ หนึ่งห้าเก้าสาม นะคะ แล้วก็แนวรับหลักๆก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะคะ แนวต้านแรกก็คือ หนึ่งหกศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็แนวต้านหลักๆก็ หนึ่งหกหนึ่งหก นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ ส่วนประเด็นข่าวนะคะ นอกจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็มีเรื่องของไซปรัสนะคะ ซึ่งทาง สหภาพยุโรปก็ประเมินว่าเจ้าหนี้ของไซปรัสเนี่ยอาจจะต้องมีการลดหนี้ให้นะคะถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของกรณีไซปรัสนี่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะ ว่าในเรื่องของการเก็บภาษีเงินฝากเนี่ยจะเก็บในอัตราที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทางบริกนะคะ กลุ่มบริกก็เตรียมที่จะตั้งกองทุนช่วยเหลือสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ เพื่อคานอำนาจให้กับเพื่อคานอำนาจกับ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ World Bank นะคะ โดย จะเตรียมตั้ง คล้ายๆ ไอ เอ็ม เอฟ กับ World Bank นะคะ เป็น เป็นสถาบันการเงินนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนา แล้วก็ทาง Fitch Rating นะคะ ก็มีการ downgrade แบงก์ใหญ่สุด สอง แบงก์ของไซปรัสนะคะ มาอยู่ที่ระดับ default นะคะ หรือว่าผิดนัดผิดนัดชำระหนี้ เอส แอนด์ พี ก็มอง Deutsche Bank ในเชิงลบนะคะ แล้วก็เตือนว่าอาจจะถูกลดอันดับเครดิตได้นะคะ ส่วนการเมืองในอิตาลีนะคะ ก็ยัง มีความเสี่ยงเพราะว่าสองพรรคใหญ่ของอิตาลีเนี่ยยังต่อรองกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการเลือกตั้งรอบใหม่ด้วยนะคะ ส่วนของในประเทศไทยเองนะคะ ก็มีการ จะต้องเพิ่ม ในตัวของการวางหลักประกันนะคะ เพิ่มขึ้นในบัญชี Cash Account นะคะ จาก สิบห้า เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจว่าจะเริ่มในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศนะคะ ออกมา mix อย่างที่บอกนะคะ ก็บางตัวดีไม่ดี บางตัวดี บางตัวไม่ดีนะคะ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะรับข่าวบวกมากกว่านะคะ ตลาดหุ้นก็พุ่งขึ้นมานะคะ ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ แต่ แล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็ก บวกขึ้นมาได้ถึง หนึ่งจุดห้าสาม เหรียญนะคะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็บวกขึ้นได้แรงเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนค่าเงินยูโรก็ยังมีแนวโน้มอ่อนค่านะคะ จากความกังวลในเรื่องของไซปรัสนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าดัชนี Dollar Index เนี่ยบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ส่วน iShares Silver Trust กับ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังอยู่เฉยๆ ไม่มีซื้อไม่มีขาย เรามาดู Silver กันนะคะ สำหรับ Silver ก็ยังแกว่งตัว sideway ในกรอบแคบๆนะคะ รักษาระดับอยู่ แล้วก็รอจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปทดสอบ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า แต่จากสัญญาณทางเทคนิคนะคะ ยังไม่สามารถคาดการณ์ถึงทิศทางในระยะถัดไปได้ ก็ยังต้องติดตามใกล้ชิด แล้วก็ระมัดระวังความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็มีแนวต้านที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า แนวรับที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า ส่วน อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ดัชนีดอลลาร์นะคะ ดัชนีค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ค่าเงินยูโรก็มีแนวโน้มแกว่งตัวผันผวนในกรอบจำกัดนะคะ แต่ ก็เริ่มส่งผลให้เงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็คาดว่าจะมีความผันผวนมากขึ้นนะคะ ก็ให้แนวต้านไว้ที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ ยี่สิบเก้าจุดหกสาม แนวรับที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ ส่วน ไอซ์เบน นะคะ ราคาน้ำมันก็ทะลุกรอบบนของ Channel ขึ้นมา และกำลังทดสอบเส้นแนวโน้ม กรอบบนของเส้นแนวโน้มขาลงนะคะ ซึ่งก็ จึงอาจจะมีลักษณะของการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะคะ แล้วก็แนวให้แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ แนวรับที่บริเวณ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า นะคะ เรามาดูเซ็ตห้าสิบกันนะคะ เมื่อวาน เซ็ต ห้าสิบ ปิดได้ที่ใกล้ไฮของวันนะคะ ก็เป็นการยืนยันการฟื้นตัวแล้วก็ความแข็งแกร่ง ของตลาดหุ้นไทยนะคะ แนวโน้มก็จะไปต่อนะคะ โดยมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ นะคะ ส่วนถ้าหากว่ามีการย่อตัวก็มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ทิศทางหลักก็ยังเป็นขาขึ้นนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ